กลับเข้ามาช่วงที่2ผมยังอยู่กับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะครับโฆษกของพรรครวมไทยสร้างชาติและเป็นสสจากจังหวัดราชบุรีวันนั้นพอคุณยืนขึ้น บรรยากาศก็เริ่มที่จะคุกรุ่นขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในคันลองที่มันควรจะเป็นใช่ไหมคุณอัครเดช
ครับ ครับใช่ครับใช่
คือแต่ละพรรคก็สามารถที่จะเสนอได้
ก็จะเสนอได้ใช่ครับใช่
ฮะ แต่ดูเหมือนว่าจุดแตกหักหรือว่าจุดปะทุอีกครั้งหนึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านประธานได้ชี้ว่าเอาล่ะจะขอเสียงจากสมาชิกตอนแรกจะชี้อย่างนี้ก่อน
ครับ
หลังจากนั้นโอ้โหเดือดกันอุตลุดเลย
ครับ
คุณก็โดนนี่ใช่ไหม
ครับคือก็มีการโต้เถียงกันนะครับว่ามีการอภิปรายกันว่า สรุปแล้วเป็นญัตติหรือไม่ใช่ญัตติ
เข้าสี่คือขัด
ซึ่งจริงๆผมก็ได้คุยกับท่านเอกนัฏในฐานะที่ท่านเนี่ยได้ไปประชุมวิป3ฝ่าย
4-1 หรือไม่ขัด ฮะ
ก็คือมีวิปรัฐบาลนะครับเดิมเนี่ยจะเป็นวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านแล้วก็วิปวุฒิแต่ตอนนี้มันกลายเป็นวิป3ฝ่ายคือมันไม่ใช่เป็นวิปรัฐบาลว่าวิปฝ่ายค้านเพราะยังไม่มีค้านหรือมีรัฐบาลก็เลยเป็นวิป8พรรควิป10พรรคแล้วก็วิปวุฒินะครับก็ไปคุยกันนะครับก็คุยกันก็ได้
อืม อืม ฮะ
ข้อตกลงกันว่าก่อนที่จะมีการเสนอ ญัตติเนี่ยจะต้องมีการอภิปรายว่าญัตตินี้เนี่ยนะครับ มันเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติเมื่อวันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าเป็นญัตติมันก็ยื่นไม่ได้
ฮะ
ยื่นญัตติสอนญัตติไม่ได้แต่ถ้าเป็นญัตตินะครับ
ฮะ
ก็ไม่เป็นญัตติก็ยื่นได้
อืม
ทีนี้ก็จะต้องมี การอภิปรายกันแต่ก็ไม่รู้ ว่าทำไมพรรคสมาชิกพรรคก้าวไกลถึงลุกขึ้นมาประท้วงท่านประธานอย่างต่อเนื่องเลยว่าต้องเข้าสู่กระบวนการในการโหวตเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเขาก็พยายามที่จะดอกแรกพยายามที่จะให้ประธานใช้วินิจฉัยก่อน
ครับ ครับ
จะให้ฟันว่าตกลงมันผิดหรือไม่ผิด 4-1 ประธานก็บอกไม่เดี๋ยวให้สภาเป็นคนจัดการ
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่เขาก็พยายามจะบีบว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็เอาเลยแต่คุณอัครเดชก็ใช้สิทธิ์อภิปรายถูกไหมฮะหลังจากที่เขาเปิดเป็น
ครับ ครับ
วาระในการอภิปรายได้
ใช่ครับก็มาได้อภิปรายทีตอนบ่ายแหละ
ฮะ
ก็อภิปรายในฐานะก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านประธานพอดีมันไม่มีความต่อเนื่องเนื่องจากท่านประธานวันนอร์ท่านติดภารกิจก็เลยท่านประธานพรเพชรขึ้นมาแทน
อืม อืมอืม
พอท่านประธานพรเพชรขึ้นมาแทนเนี่ยนะครับก็เลยให้สมาชิกเนี่ยได้มีการลงชื่อ
ครับ
ในการอภิปราย
อืม
นะครับก็ผมก็ไม่ได้คิวอภิปรายเนี่ยตอนบ่ายโมงกว่าๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เลยไปทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็กลับมาก็ได้อภิปรายนะครับ
ฮะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยโทษนะฮะคุณผู้ชมก็คงได้ฟังผมก็ฟังอยู่คุณอัครเดชก็อธิบาย
ครับ
ว่าทำไมประเทศมันถึงเดินมาถึงจุดนี้
ครับ
ทำไมถึงได้มีคนที่จ้องแต่จะแก้112
ครับ
ทั้งที่วันนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่แก้112คุณได้บริหารประเทศไปแล้ว
ถูกต้องครับ
คุณก็พูดอย่างนี้
ถูกต้องครับ
เอาไหมเอาไหม
ครับ ก็ วันที่13กรกฎาคมเนี่ยถ้าคุณต้นจำได้
อืม
นะครับท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ย
ฮะ
นะครับได้ลุกขึ้นอภิปราย ยื่นหมูยื่นแมวกับพรรคก้าวไกลเลย
คือผมถือว่าเป็นการอภิปรายที่ตรงไปตรงมามากนะ
นะครับ ตรงไปตรงมาเลยบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลถอยเนี่ย
อืม
112เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมี71เสียงเนี่ย จะยกมือให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ให้ถอยเลยแล้วจะไม่ร่วมรัฐบาลด้วย
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแสดงเจตจำนงของพรรคภูมิใจไทยที่ชัดเจนในสภาเลยนะ
ฮะ
เป็นการอภิปรายในสภาเนี่ยนะครับซึ่งแทนที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะรับ นะครับว่าโอเคถอย112เพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คุณผู้ชมฟังนะถ้าเขาถอย112วันนั้นนะเขาไม่ต้องเอาเสียงของวุฒิเลยนะ
พรรค ไม่ต้องเสียงวุฒิเลยเพราะ 71 เขาขาดอีกแค่60เขาได้71ของภูมิใจไทยไปปุ๊บวันที่13กรกฎาคมคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเลย
เขาเอา71ไปบวกเลย ถูก
เป็นนายกรัฐมนตรีเลยแล้วก็จะได้เข้ามาบริหารประเทศไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังไว้โดยไม่ต้องมาแตะมาตรา112 ที่หลายคนห่วงใย
อืม ฮะ อืม
แต่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับลุกขึ้นอภิปรายว่านะครับจะยืนยันในการแก้ไขมาตรา112แล้วก็ย้อนพรรคภูมิใจไทยว่าพูดแล้วทำ
อืม
นะครับซึ่งเป็น คำหาเสียง
คือพูดง่ายอภิปรายแบบแทงเขาด้วยอ่ะ
สโลแกนของพรรคภูมิใจไทย ย้อนกลับไป
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นผู้นำเขาจะต้องฟังนู่นฟังนี่ไม่ตอบชัดๆว่าทำไมต้องแก้112
ใช่ ใช่มันก็เลยทำให้สส3พรรค4พรรคการเมืองอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีความห่วงใยไม่เกิดความไม่สบายใจว่า ขนาดยื่นข้อเสนออย่างนี้ให้แล้วเนี่ยเพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาบริหารประเทศมาแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนแต่กลับยังจะหมกมุ่นมุ่งมั่นในการที่จะแก้ กฎหมายมาตรา112ให้ได้
ฮะ
ซึ่งมันเป็นเจตนาในการที่ จะผมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับว่ามีเจตนาที่จะไม่ดีกับสถาบันหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม
นะครับหรือจะปลุกปั่นยังไงหรือเปล่านะถ้ามีเจตนาที่แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนจริงเนี่ยวันนั้นคุณพิธาเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาเลยแล้วก็รับข้อเสนอของคุณชาดาชัยเศรษฐ์
ฮะ ครับ
ของท่านชาดาเลยว่า รับ นะครับ
อืม
ข้อเสนอนี้ตัวเองก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็คุณชาดาบอกเลยว่าปัญหาอาณาประชาราษฎร์ผมจำคำนี้ได้
ครับ
รอให้พวกคุณแก้ไขอยู่เยอะแยะแต่คุณไม่สนใจ
ครับ ครับ
อ้าวนั่นคือนัดแรก
ครับ
พอนัดที่สองตอนบ่ายเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญ
ครับ
เพราะมันมีการแสดงกิริยามารยาทที่ คนภายนอกเขาวิเคราะห์วิจารณ์เลยว่าเฮ้ยนี่มันไม่เหมาะสมจะเป็นสสคุณกำลังอภิปรายอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
ณขณะนั้นคุณกำลังบอกว่า112ไม่ควรจะไปแตะเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ผมกำลังอภิปรายว่าเหตุผลทำไม ญัตตินี้เนี่ยมันถึงเป็นญัตติที่ซ้อน
อืม
หรือญัตติที่ซ้ำซึ่งมันเป็นการผิดข้อบังคับข้อที่11ของรัฐสภา
อืม ฮะ
ก็ผมก็อภิปรายเป็นเหตุผลเป็น2ส่วน
ฮะ
นะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการที่สถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
อืม
เพราะว่าข้อบังคับข้อนี้เนี่ยได้บัญญัติไว้ว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยประธานรัฐสภาเนี่ยสามารถ หยิบยกหรือใช้ดุลพินิจเนี่ยมา
วินิจฉัยได้
ให้ วินิจฉัยได้มาให้มีการลงมติใหม่ได้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
นะครับผมก็บอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะว่า8พรรคก็ยังเสนอคุณพิธา
อืม
ก็ยังเป็น8พรรคอยู่แล้วก็ยังเสนอคุณพิธาอยู่เหมือนเดิม
อืม
2 นะครับสถานการณ์ทำไมเหมือนเดิมก็สิ่งที่สสที่เขาไม่เห็นด้วย กับการที่คุณพิธาเนี่ยนะครับไปโหวตวันที่13 กรกฎาคมในวันแรกเนี่ย
อืมอืม ฮะ
เขามีความห่วงใยเรื่องของการแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อ่า
112นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณกลับไปทบทวนหลังจากเลิกประชุมแล้วเนี่ยว่าทำไมโหวตไม่ผ่านแล้วคุณกลับไปทบทวนพรรคก้าวไกลกลับไปทบทวนว่าอันนี้คือความห่วงใยของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแล้วคุณก็ประกาศเลยว่าจะไม่แตะนะครับหรือไปแก้มาตรา112ซึ่งจะกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับถ้าคุณแถลงอย่างนี้ปุ๊บมันเป็นสถานการณ์ใหม่เลย
ครับ
นะครับญัตติที่เสนอให้คุณพิธาเนี่ยในวันที่19ก็จะสามารถท่านประธานรัฐสภาสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาแล้วก็ลงมติใหม่ได้เลยทันที
อืม ฮะ ซึ่งใครก็สามารถที่จะอภิปรายความคิดเห็นของตัวเองได้ในเวลานั้นถูกไหมฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมสสวิโรจน์ลัคนาอดิศร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ ครับ
ผมจำเป็นต้องพูดละปกติก็จะไม่อยากพูดหรอก
ครับ ครับ
พยายามที่จะบอกว่าเฮ้ย จะเอาเรื่อง112เหรอจะเอาไหมจะเอาไหม
ครับ
อะไรคือสถานการณ์อย่างนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นในรัฐสภาเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ดูอยู่แล้วเราก็เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะที่พี่น้องประชาชนให้มาเป็นตัวแทนแต่การแสดงออกของสสท่านดังกล่าวเนี่ยนะครับค่อนข้างดุดันแล้วก็เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อกันนะครับผมก็ไม่อยากให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นเวลาสสโรมรังสิมันต์โรมขึ้นอภิปรายหรือคุณวิโรจน์อภิปรายเนี่ยผมเองก็นั่งฟังนะครับหลายอย่างผมก็ไม่ได้ชอบนะครับแต่เราก็ต้องฟังอย่างให้เกียรติ
อืม
แล้วก็ฟังด้วยความสงบ
อืม
แล้วก็ฟังอย่างเป็นคนที่มีมารยาทที่ดี
ฮะ
แต่พอผมลุกขึ้นอภิปรายทีไรเนี่ยคุณวิโรจน์ก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็จะตาถลกอะไรโอ้โหหลุดออกมาจากแว่นคือผมไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้นนะครับ
แต่ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้คำหรือกิริยาเนี่ยมันตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะผมไม่ได้ว่าเขานะแต่มันเป็นวิพากษ์วิจารณ์เช่นทำไมนักเลงขนาดนี้
ครับ ครับ
เอาไหมเอาไหม
ครับ
ทำไมไม่กล้าไปพูดกับคุณชาดาไทเศษแบบนี้
ครับ
มีคนหลายคนก็พูดอย่างนี้นะ
ครับ
คุณอัครเดชก็ตอบกลับไปนี่ว่าเอา
ครับ
ในตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงฮะ
คือก็เพื่อนสมาชิกที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าพวกเราพร้อมเอา
อืม
นะครับผมก็เลยบอกงั้นถ้าเพื่อนเอาผมก็เอาแหละ
อืม ฮะเอาสิ
นะครับเอา ครับ
คือผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การท้าทายเพราะถ้าคุณผู้ชมฟังเขาพูดดีๆอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนกับเขาบอกว่าถ้าคุณพูด112
ครับ
เขาก็จะพูด112บ้างใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นั่นล่ะสิแปลว่าอะไรแปลว่าเจตนารมณ์คือยังเหมือนเดิมไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
คือเราเองก็พยายามจะอธิบายว่าคำว่าสถานการณ์ใหม่เนี่ยมันคืออะไรทำไมมันถึงยังไม่มีสถานการณ์ใหม่
อืม เราไม่ได้ไปบอกว่าพวกคุณแก้กฎหมายแบบนี้แบบนี้เป็นการด้อยค่าเป็นการบิดเบือนเป็นการลบหลู่
ใช่ ใช่ ใช่ครับวันนั้นเนี่ยวันที่19เนี่ยการอภิปรายเนี่ยแตกต่างกับวันที่13วันที่13เนี่ยเป็นการอภิปรายถึง การที่คุณพิธาเนี่ยเหมาะสม
อืม
ในการมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เขาถึงลงลึกไปในเนื้อหาสาระ
ที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์
อ่า
ที่ท่านธาดาชัยเศรษฐ์ท่านสัตตาศรีปานนะครับแล้วก็หลายๆท่านท่านชัยชนะเดชโชอภิปรายถึงความไม่เหมาะสมเนี่ย
อืม อืม
นะครับอันนั้นคือวาระวันที่13แต่วันที่19เนี่ยเป็นการอภิปรายถึงความถูกต้อง ในการที่จะเสนอญัตติเหมือนเดิมเข้ามาอีกครั้ง
ฮะ อ่า
มันไม่ใช่เป็นการอภิปรายว่าคุณพิธาเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ฮะ
แต่เป็นการอภิปรายว่าสิ่งที่รัฐสภากำลังดำเนินการอยู่นั้นนะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อืม ฮะ
อันนี้ คือวันที่
อ่า
19นะครับไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับคุณพิธาเลยเป็นเรื่องของกฎหมายล้วนๆเลย
อ่าทีนี้พอเห็นอย่างนี้หลายคนก็เลยอย่างนี้ครับคุณผู้ชมไม่ทราบคุณอัครเดชได้ยินไหมบอกว่าแค่อัครเดชพูดคำว่า112ราวกับว่าไปแตะโดนกล่องดวงใจไปเตะโดนแล้วอย่างนี้จะเชื่อได้อย่างไรว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะไม่ยุ่งกับ112
นะครับ ครับ นี่คือความห่วงใยครับเพราะว่าเราก็เชื่อมาโดยตลอดเลยนะว่าคนที่มีเจตนาที่ไม่ดีกับสถาบันจะมาแก้กฎหมายปกป้องสถาบันอันนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อมาโดยตลอด
อืม
นะครับว่าเป็นไปไม่ได้
ฮะ
นะครับที่คนที่คิดไม่ดีกับสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมาแก้กฎหมายแล้วจะมาคุ้มครองสถาบันมาทำให้สถาบันมั่นคงขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้แล้วยิ่งผมได้เห็นร่าง
อืม
กฎหมายของพรรคก้าวไกลที่เสนอมาในครั้งที่แล้วที่เสนอเข้าสภาแล้วตกไปเนี่ยเราก็อ่านร่างมานะครับร่างที่พรรคก้าวไกลเสนอมาเนี่ย
อืม ฮะ
มันทำให้สถาบันเนี่ยนะครับง่ายต่อการที่จะ ถูกโจมตีแล้วง่ายในการที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาตินะครับ
คือเอางี้ ตรงนี้ต้องย้ำหนักๆผมย้ำทุกวันคุณมีเงิน
ครับ
300,000 บาทคุณก็ด่าได้แล้ว
ครับถูกต้อง
คุณมีเงิน 200,000 บาทคุณก็ด่าได้แล้ว
ครับ
คุกไม่ต้องติดสักวันย้ำอีกทีคุณผู้ชมเขาแก้แบบนี้จริงๆนะ
ครับ ครับ
แต่ประชาชนไม่รู้
เป็นร่างที่ก้าวไกลเนี่ยได้เสนอเข้ามาในสภานะครับก็ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าไปแก้อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็สถาบันเนี่ยทุกคน
อืม ฮะ
ก็จะคือใครที่คิดไม่ดีเนี่ยนะครับก็จะง่ายต่อการที่จะเข้าไปโจมตีนะครับแต่ผมนะครับก็เรียนกับพี่น้องประชาชนหลายครั้งนะครับหลายโอกาสว่าไม่มีใครเดือดร้อนเลย
ฮะ
จากมาตรา112ถ้าเราไม่ไปโจมตีสถาบันไปจับจ้วงสถาบัน
ครับ ครับ
นะครับคนทั่วไปนะผมไปเจอคุณยายท่านหนึ่งบอกเนี่ยคุณยายเนี่ยอายุมา70กว่าแล้วก็ไม่เคยดำเนินคดีโดนดำเนินคดีมาตรา 112เพราะไม่มีใครไปโจมตีสถาบันไม่เคยไปไม่มีนะครับ
อืม อืม ฮะ คนดีๆเขาไม่ไปทำหรอกอืม
มีแต่คนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปโจมตีไปจับจ้วงเนี่ยถึงโดน
ครับ
มาตรา112และอีกนิดนึงครับคุณต้นคนก็จะมาบอกว่านะครับว่าการแก้กฎหมายเนี่ยนะครับ112เนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ใช่หรอกครับคือการแก้กฎหมายมาตรา112เนี่ยนะครับยิ่งแก้เนี่ยยิ่งเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ครับ อืม
นะครับอยู่อย่างนี้แหละครับแล้วไม่ต้องไป แตะต้องสถาบันนะครับไม่ต้องไปจับจ้วงสถาบันคุณอยู่คืออยู่ของเราอย่างนี้มานานแล้ว
ฮะ
ฉะนั้นการที่จะมาบอกว่าการแก้กฎหมายเนี่ยนะครับเป็นการที่ทำให้เหมือนเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ
นะครับอันนี้คือชัดเจน
ฮะ เอาละครับ13 กรกฎาคม 19 กรกฎาคมผ่านไปนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องมองคือ27 กรกฎาคม
ครับ
ว่าจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นอีก
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงสุดท้ายกันครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store